สวัสดีค่ะ แอลซ่าสงขลานะคะ วันนี้ จะแบ่งปันเรื่องการทำสติ๊กการทำสติ๊กเกอร์เพื่อจำหน่าย ผ่านทาง line studio นะคะ แน่นอนว่า อันนี้เนี่ย หลายคนคงงงว่าทำไมแอลเปิดหน้า ไลน์ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าแอลจะสอนแอลจะเสริมให้ในส่วนของการเปิดคลิป YouTube เพื่อกดติดตามแล้วก็ ติ๊กไลค์หรือการกดยกนิ้วคลิปนั่นเองค่ะ ไอตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเปิดลิงก์ไลน์ห้องไลน์ไหนก็ตามที่มีคลิป YouTube นะคะ ถ้าได้หน้าโตหน้าตาแบบนี้มา หลายคนคงแบบกดที่วงกลมที่เป็นรูปที่มีสามเหลี่ยมตรงกลาง ถามว่าตัวนั้นเล่นคลิปไหม กดเล่น เล่นคลิปได้ แต่จะ แต่จะกดไอ้นั้นไม่ได้ กดติดตามแล้วก็กด กดติ๊กไลค์ไม่ได้นะคะ ถ้าต้องการกดติดตามหรือกดติ๊กไลค์คลิป ให้เปิดที่ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ ที่ว่าเป็น YouTube slash O X O ศูนย์ X อะไรตรงนี้นะคะ ที่ว่าโค้ดโค้ด YouTube ของแต่ละคลิปจะไม่เหมือนกันนะคะ โค้ดข้างหลัง นะ กดเลยค่ะ กดลิงก์อังกฤษอย่างนี้นะคะ ทีนี้กดลิงก์อังกฤษแล้ว ถ้าใครยังไม่ติ๊กไลค์ ตอนแรกอะ ถ้ายังไม่ติ๊กไลค์มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้เลย ก็คือไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีเป็นสี ถ้าเพื่อนๆถ้ากดติดตามแล้วอะ มันจะเป็นจากคำว่าติดตามอะ จะเป็นติดตามแล้วแบบนี้ แต่ถ้าติ๊กไลค์ตอนแรกอะ ถ้ายังไม่กดติ๊กไลค์คลิปนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือสีขาวใสๆ ก็คือแบบไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเรากดแล้ว กดติ๊กไลค์คลิปแล้ว เขาจะบอกว่าเพิ่มลงในวิดีโอที่ชอบแล้วค่ะ ทีนี้ประเดี๋ยวเราไปทำไปต่อที่ line studio นะคะ ก่อนที่จะไปเริ่ม หน้านี้หน้านี้ของ L คือ L มีแอปแล้ว แล้วก็ลงทะเบียนแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีแอปนะคะ ขอแนะนำว่าให้ไป ติดตั้งโหลดแอปติดตั้งที่ Play Store หรือ App Store ค่ะ พอติดตั้งแอปมาแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนนะคะ ไม่งั้นเราจะทำสติกเกอร์จำหน่ายไม่ได้ค่ะ ทีนี้พอลง ของ L ขอข้ามไปนิดนึงนะ พอดีว่า L ลงทะเบียนแล้ว L จะข้ามมาส่วนตรงนี้เลยนะคะ ก็คือ ตรงนี้เนี่ยการทำสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีสองแบบ ก็คือแบบที่เราทำรูปจากในแอป กับแบบที่เรากับแบบที่สองคือเราทำรูปสำเร็จรูปมาจากแอปอื่นอ่ะแล้วเอามาใส่เองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวแอลจะสอนแบบแรกก่อน ก็คือทำรูปจากแอปนี้เลยนะคะ ทำรูปจากแอปนี้เพื่อนๆจะสังเกตไหมว่ามีเครื่องหมายบวกสีเขียว เครื่องหมายบวกสีขาวบนพื้นสีเขียวอะค่ะ กดเลยนะคะ ทีนี้พอกดปุ๊บเขาก็จะมีเครื่องหมายบวกอีกค่ะ เครื่องหมายบวกด้านล่างเนี่ย เครื่องหมายบวกสีเขียวตรงนี้ก็กดได้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้เขาจะถามเราว่าใช้รูปจากอัลบั้มถ่ายรูปหรือวาดรูป ตรงนี้จริงๆอ่ะถ้าถ่ายรูปก็คือหน้าเราเองตอนเนี้ยณเวลานี้เลยคำว่าวาดรูปก็คือสอนคือให้เราวาดแบบวาดฟรีสไตล์หรืออิสระอะค่ะ แต่ถ้าแบบอยากจะเอารูปเราอะรูปเราที่เราเคยถ่ายอะวิวสวยๆครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยให้ใช้คำว่าใช้ถ่ายรูปจากอัลบั้มและแนะนำว่ารูปรูปที่เอามาใช้เนี่ยให้ตัดพื้นหลังมาก่อนนะคะจะเด่นสวยค่ะ ทีนี้มาพอมาถึงตรงนี้ ถ้ากดคำว่ารูปก็คือเขาจะพาไปส่วนในแกลเลอรี่ นี่ก็คือแกลเลอรี่ของเรานะคะ แกลเลอรี่คือส่วนที่ว่าการเก็บรูปคลังภาพอะค่ะ เขาจะพามาตรงนี้ ทีนี้เลื่อนหาค่ะว่ารูปที่เราตัดพื้นหลังแล้วอยู่ไหน บางคนอาจจะตัดรูปภาพไม่มีพื้นตัดรูปเป็นไฟล์ พี เอ็น จี หรือภาพไม่มีพื้นหลังจากแอป PicsArt แอป PicsArt บี หกหนึ่งสอง หรือ Remove บี จี Remove บี จี ในที่นี้อาจจะเป็นแอป Remove บี จี ที่เราโหลดจาก Play Store หรือ App Store หรืออาจจะเป็นเว็บค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนสะดวกเนาะ ถ้าใครตัด ถ้าใครยังไม่ตัดพื้นหลังที แนะนำว่าไปตัดพื้นหลังก่อนนะคะ แต่ถ้าใครตัดพื้นหลังมาแล้วก็ใช้ได้เลย อันนี้ก็คือแอลอ่ะเคยตัดพื้นหลังไว้แล้ว แอลก็จะขอข้ามนิดนึงเนาะ ทีนี้ Remove บี จี ค่ะ แอลจะใช้รูปนี้นะ รูปตัวแอลเองค่ะ ทีนี้ถ้าคนที่ยังไม่เคยยังไม่เคยทำรูปสำเร็จรูปอ่ะ มันจะมีคำว่ารูปทรงกรอบรูป ตัดรูปอะไรพวกนี้ตือเต็มทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็เล่นได้ กรอบรูปคือแบบนี้ค่ะ เขาจะใส่กรอบมาให้เรา แต่ถ้าไม่ต้องการกรอบรูปก็กดอันที่สอง ก็คือแบบสัดส่วนเต็มตัวอย่างนี้ แต่ถ้าแบบนี้ก็คือซูมหน้าเราเลยอะชัดเจนแจ่มแจ้ง แต่น่ารักมากเลยค่ะ จะมีหลายแบบเลย เพื่อนๆก็ต้องลองกดเล่นดูนะคะ มีทั้งแบบน่ารักเลยอะน่ารักมากๆเลยแต่ละแบบนะคะ ลองกดเล่นดูได้นะ แล้วพอเลือกแบบตรงนี้ได้แล้วอะ เลือกแบบตรงนี้แล้วอะแบบชอบชอบถูกใจเราแล้วนะคะ กดคำว่าต่อไปค่ะ ทีนี้ส่วนตรงนี้ก็คือเห็นไหมที่ว่าเป็นกรอบสีขาวนี่ก็คือ แบบไม่มีพื้นหลัง เดี๋ยวจะไม่มีพื้นหลังนะคะ ตรงนี้เขาจะแบบทำตัวอย่างแบบอย่างให้ดูว่าจะเป็นไง ในทีนี้กดคำว่าต่อไปอีกรอบหนึ่งค่ะ กดต่อไปปุ๊บเห็นไหมเมื่อกี้เป็นสีขาวแต่ตอนนี้ก็คือพื้นหลังหมากรุก อันนี้พื้นหลังหมากรุกในที่นี้ก็คือจะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ค่ะ ทีนี้ตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง ใส่ข้อความตัว T ใส่ข้อความค่ะ ก็คือจะใส่ข้อความว่าชื่อเราก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะ ลองเล่นดูได้ แต่งรูปสติกเกอร์ได้หมดตรงนี้นะคะ พอได้ตรงนี้แล้ว กดต่อไปอีกค่ะ ทีนี้ไอ้พื้นสีฟ้าตรงเนี้ย เห็นไหมนี่คือแบบสติกเกอร์ค่ะ แบบสติกเกอร์ที่เขาทำให้เราดูว่าเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือแบบแบบสำเร็จรูปอะค่ะ ไม่ใช่แบบสำเร็จรูปและแบบที่เราทำเองค่ะ ดีไซน์เองเลย แต่ดีไซน์จากแอปเนี่ย จาก line studio อะค่ะ ทีนี้พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ถูกใจเราแล้ว นี่คือตรงนี้เนี่ย เราคือเหมือนกับเรายอมรับเขาแล้ว เราต้องกดบันทึกอย่างเดียวค่ะ พอกดบันทึกปุ๊บ เขาจะบอกว่าต้องการบันทึกสติกเกอร์หรือไม่ ถ้าบันทึกแล้วจะไม่สามารถแก้ไขสติกเกอร์ได้อีก ถ้าต้องการกลับไปแก้ไข กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไปแล้วก็แก้ไขนะคะ แต่ถ้าพอใจเราแล้วกดบันทึกก็คือกดบันทึกอีกรอบเพื่อเป็นการยอมรับค่ะ พอกดบันทึกปุ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้เลย ว่ารูปแรกแล้วก็อย่าลืมนะคะทำให้ครบแปดรูปนะแปดรูปสิบหกรูป หรืออีกเท่าไหร่ อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าขั้นต่ำน้อยสุดคือแปดรูปค่ะ ไม่งั้นจะจำหน่ายไม่ได้นะคะ แล้วก็พอได้ตรงนี้ปุ๊บ กดตกลงค่ะ ทีนี้ ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ เราต้องการที่จะเซฟรูปนี้ รูปเมื่อกี้ที่เราทำอะ ถ้าเราต้องการเซฟเข้าแกลเลอรี่ หรือเข้าโทรศัพท์เซฟได้นะคะ เดี๋ยวจะทำวิธีให้ดู กดรูปนี้ให้เป็นใหญ่ๆ แบบนี้ค่ะ พอรูปใหญ่ปุ๊บ ไอ้กดเรากดจุดสามจุดไข่ปลาค่ะ ก็กดคำว่าบันทึกในอัลบั้ม นี่เขาจะมี pop-up ว่าบันทึกสติกเกอร์แล้ว ส่วนนี้ก็คือรูปอะไปรูปเนี้ย รูปคำว่า thank you ตัวเนี้ย มาอยู่ในโทรศัพท์แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ อีกครั้งอันนี้เมื่อกี้เราอะทำเราทำรูปเองจากแอปจากแอป Line Creator คือเราออกแบบอะไรเองหมด ทีนี้ แบบนี้แบบที่สองก็คือเราจะเอารูปสำเร็จของเราค่ะ ที่เราออกแบบจากแอปอื่น ไม่ว่าจะเป็น Pixel Lab หรือ PicsArt หรือแอปอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราออกแบบมาเอง แต่เราต้องการจะเอามาทำเป็นสติ๊กเกอร์ในแบบของเราเองอะ ทีนี้ แบบเดิมค่ะ กดเครื่องหมายบวก ที่ว่าเป็นเครื่องหมายบวกสีขาวพื้นสีเขียว กดเลยค่ะ พอกดปุ๊บ มีเครื่องหมายบวกตรงนี้อีกแล้ว กดอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ตรงนี้ใช้รูปจากอัลบั้มเหมือนเดิมค่ะ หารูปเหมือนเดิมอีก ทีนี้เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นนี้นี่คือรูปที่แอลแต่งแล้วนะ แอลจะไม่แต่งอะไรเพิ่มแล้ว เพราะแอลแต่งมาจากด้านนอกแล้ว นะคะ แอลก็จะกดข้ามเลย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากแต่งเพิ่มก็แต่งได้นะ ข้าม ทีนี้กดต่อไปค่ะ ต่อไปเหมือนเดิม นี่คือรูปแบบมัน บันทึก ทีนี้เขาบอกเลยว่าให้ทำครบแปดรูป เพื่อให้จำหน่ายได้นะคะ เมื่อเราทำรูปเราใส่รูปตรงนี้ แถบตรงนี้นะคะ แถบที่ว่าเป็นเครื่องหมายบวก เราแทนที่ด้วยรูปครบแปดรูปแล้ว เขาจะขึ้น pop-up นี้ค่ะว่าคุณทำสติกเกอร์ครบแปดรูปแล้ว เริ่มจำหน่ายสติกเกอร์ได้ เมื่อมีสติกเกอร์ครบแปดรูป สิบหก รูป ยี่สิบสี่ รูป สามสิบสอง รูป หรือ สี่สิบ รูป แล้วก็แตะยื่นจำหน่ายได้เลยนะคะ ทีนี้ แปด รูป แต่เราอะถ้า เรายังไม่ตั้งชื่อ เราก็ต้องกลับมาตั้งชื่อค่ะ สติกเกอร์ของฉัน แน่นอนว่าสติกเกอร์ของเรา เขาจะบอกว่าเลย เขาจะบอกไว้เลยว่าข้อความต้องยาวตั้งแต่หนึ่งตัวอักษรขึ้นไป สำหรับตัวอักษรสองไบต์ เช่นภาษาญี่ปุ่นหรืออังกฤษอะไรอย่างนี้นะคะ เราตั้งเลยค่ะว่าจะตั้งอะไร เอลซ่า ผู้น่ารัก หรืออาจจะตั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอลซ่าสอง เอลซ่า ผู้น่ารักสอง แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ แล้วแต่คนดีไซน์เนาะ ทีนี้ พอตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกค่ะ กดคำว่ายื่นคำขอจำหน่าย ทีนี้ตรงนี้แปดรูปเราทำแปดรูปเอง กดแปดรูปค่ะ ทีนี้ตรงนี้เขาให้ทำอะไร เขาให้เลือกค่ะ เลือกรูป ถ้าเราทำเยอะหน่อย ถ้าเราทำสมมติ สี่สิบ รูป เราก็ต้องเลือก เราก็ต้องติ๊ก สี่สิบ ครั้ง ติ๊กแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เห็นไหม พอแอลกดเลือกอ่ะ เขาจะมีตัวเลขค่ะ ตัวเลขอยู่มุมบน สังเกตดูดีๆ มีตัวเลขเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้พอได้ตรงนี้ปุ๊บ กดตัด กดถัดไปค่ะ ทีนี้นี่คือแบบรูปแบบ เลือกรูปหลัก รูปหลักในที่นี้ก็คือ รูปหลักรูปแรกอะที่จะให้เห็นนะ คล้ายๆเป็นรูปปกอะค่ะ ทีนี้พอเลือกตรงนี้ปุ๊บ กดถัดไป กดต่อไปอีกรอบค่ะ ทีนี้เขาจะบอกเลย รายละเอียดในการจำหน่าย ชื่ออะไร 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 ตรงนี้เพื่อนๆก็สังเกตดูเนาะ เลื่อนได้นะคะ ลิขสิทธิ์ก็คือชื่อเราเอง แล้วก็เดี๋ยวแอร์จะบอกตรงนี้เลย มีคนเคยถาม มีคนเคยถามแอลว่าทำไมทำไม่ได้ ทำไมจำหน่ายไม่ได้ แอลบอกก่อนนะคะว่าราคาต่ำสุดอะคือ สามสิบ บาทก็จริง แต่ถ้าเราอะประเทศอะเขาจะบอกเลยจริงๆอะทุกโซนที่สามารถจำหน่ายได้ไม่ใช่ ตอนนั้นแอลเลือกอะแอลเลือก แอลเคยทำหลายครั้งมากเลยค่ะ แต่ที่แอลผ่านเนี่ย เขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นอะขั้นต่ำอะก็คือ สามสิบ ขั้นต่ำ เก้าสิบ ไปไม่ ถ้าจำไม่ผิดนะ วันนั้นแอลทำ แล้วก็เลือก เลือกทุกประเทศได้เลย ยกเว้นญี่ปุ่น ยกเว้นญี่ปุ่นนะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นตรงเลือกประเทศเนี่ย คือเลือกทุกประเทศได้ยกเว้นญี่ปุ่น ถ้าเราเลือกโซนเอเชียทุกประเทศยกเว้นญี่ปุ่นค่ะ เพราะแอล แอลเคย แอล แอลทำมาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน แต่ครั้งที่แล้วเพิ่งผ่าน เพราะแอลไม่ได้เลือกญี่ปุ่น ถ้าแอลเลือกญี่ปุ่นก็จบเหมือนกัน ทีนี้กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ ทีนี้ตรงนี้หมวดหมู่ สโตร์ ถามว่าเลือกได้ไหม กดเข้าไปแล้วเลือกได้ค่ะ น่ารัก กดได้ หมวดหมู่ตัวละคร หญิง ตรงนี้ก็เลื่อนได้นะคะ ทีนี้พอเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บ สามสิบบาท ก็คือขั้นต่ำ ขั้นต่ำคือ สามสิบ ค่ะ ทีนี้พอตรงนี้ปุ๊บ ได้ตรงนี้ละ โอเคหมดแล้วตรงนี้นะคะ กดคำว่าต่อไปค่ะ ทีนี้ตรงเนี้ย เพื่อนๆจะสังเกตไหม ว่าตรงนี้เขาจะเขียนเลยว่า คำว่าวิมลลักษณ์เนานานก็คือชื่อจริงแอลก็คือชื่อลิขสิทธิ์ค่ะ แล้วก็แอลซ่าผู้น่ารักสองเนี่ยก็คือชื่อตัวสติกเกอร์ สามสิบบาทก็คือราคา แล้วก็เห็นไหมข้างล่างที่เป็นตัว C ก็คือชื่อลิขสิทธิ์ ส่วนชื่อที่เป็นภาษาไทยก็คือชื่อเราเองค่ะ พอได้ตรงนี้ปุ๊บ กดต่อไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เลื่อนอ่าน อ่านว่าเขาจะบอกรายละเอียดเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ กดคำว่าข้าพเจ้าขอแสดงความยินยอมตามรายละเอียดด้านบนค่ะ ก็กดส่งคำขอให้พิจารณา ทีนี้เขาบอกว่าต้องการส่งคำขอให้พิจารณาหรือไม่ คุณจะเลิกจำหน่ายสติกเกอร์ อันนี้ก็คือเขาบอกว่า บทตรวจสอบสติกเกอร์ชุดนี้ว่าไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆอะไรอย่างนี้ก็ค่ะ แล้วพอได้ตรงนี้ปุ๊บนะ กดส่งคำขออีกรอบค่ะ เพื่อเป็นการยืนยัน ทีนี้รอ รอสักพักหนึ่ง ตอนนี้เขาบอกว่าส่งคำขอแล้ว เนื่องจากคนตอนนี้คนเยอะ แล้วก็กดตกลงค่ะ ทีนี้ เห็นไหม ว่าถ้าเป็นสีแดงๆ ก็คือปฏิเสธ แต่ถ้ายอมรับอ่ะจะเป็นสีเขียวๆไปนี้ว่ากำลังจำหน่าย แต่ถ้ารอการพิจารณาจะอยู่ในช่วงสเกลสีเหลือง ก็คือรอการพิจารณาค่ะ ทีนี้พอตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ว่าเขาจะแจ้งผลแบบไหน ทีนี้กดเข้าไปใน ไลน์ ทีนี้ ไลน์ Creator เนี่ยเขาจะบอกเลยว่ายื่นคำขอให้พิจารณาสติกเกอร์แล้ว ถ้าผ่าน ถ้าผ่านนะคะ เขาจะบอกว่า สติกเกอร์ของคุณได้รับการอนุมัติ แต่ถ้าไม่ผ่าน เขาจะบอกเลยว่าไม่ได้รับการอนุมัติ แล้วก็ถ้าไม่ได้รับการอนุมัติเนี่ย เราอยากรู้ว่ามันผิดตรงไหน กดเข้าไปดูคำว่าดูรายละเอียดนะคะ อันนี้ก็คือดูรายละเอียดเขาจะบอกเลยอย่างเช่นเรื่องประเทศหรือเรื่องอะไร อะไรว่าไป เขาจะบอกรายละเอียดเลยค่ะ ว่าทำไมถึงไม่ผ่าน เพราะว่ามีหลายคนที่แบบอยากทำติ๊กเกอร์ แต่ไม่ผ่านแล้วงงว่ามันเกิดจากอะไร อันนี้แอลก็เลย เหมือนกับลองกดเข้าไปดู แล้วก็ลองทำใหม่ดู ก็ผ่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของ ไลน์ Creator Market เนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหน ใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย หรือแบบแอลอธิบายไม่โอเคตรงไหน หรือแบบถ้าไม่เข้าใจอะไรเลย หรือไม่เข้าใจตรงไหน พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ